สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Accessory ของเจ้าตัว RODE Wireless Go สอง นะครับผมก็คือเจ้าตัว MagClip Go นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ได้ทั้งตัว RODE Wireless Go หนึ่ง แล้วก็ตัว สอง เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เองเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอามาสวมที่ตัวกิฟตัว Hot Shoe ของเจ้าตัว RODE นะฮะตัวไมค์ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะใช้เป็นเจ้าตัว magnet ก็คือตัวแม่เหล็กนะครับที่จะมาติดกับตัวปกเสื้อของเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปหนีบก็ได้นะก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันแล้วก็วิธีการใช้งานของมันนะครับผมว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว MagClip นะครับผมราคาเขาก็จะอยู่ที่หกร้อยสี่สิบ บาทโดยประมาณนะฮะซึ่งภายในของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแค่กิฟตัวนี้นะฮะกับแม่เหล็กหน้าตาเขาก็จะง่ายๆเลยนะครับผมแบนๆเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะฮะซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะง่ายๆนะครับผมแค่ดูดลงไปนะฮะมันก็จะติดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะแน่นนะแม่เหล็กค่อนข้างจะแน่นอยู่เหมือนกันนะครับวิธีใส่เนี่ยก็ง่ายๆนะครับแค่เราเนี่ย สวมมันเข้าไปเนี่ยฮะ ตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะพอดีนะครับผมนี่แล้วก็มีแม่เหล็กดูดนะครับอันนี้ข้อดีคือมันสามารถเอาไปดูดติดกับอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวแพ็คเอาท์ตัวนี้นะครับผมที่ด้ามตรงนี้เขาจะเป็นเหล็กนะก็สามารถที่จะใช้แม่เหล็กตัวนี้นะในการดูดได้ ก็สะดวกดีนะครับผมเวลาถอดดึงเนี่ยดึงออกมาปุ๊บแม่เหล็กมันก็จะติดไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาติดที่เสื้อได้แบบนี้เลยนะครับผมก็สะดวกดีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็สามารถเลื่อนได้แล้วก็เราไม่ต้องแบบมานั่งหนีบนะเพราะถ้าหนีบที่ข้างบนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแน่นนะครับผมอันนี้ผมใช้ตัวกระเป๋านะครับผมในการที่จะห้อยมันไว้มันจะได้แน่นเพราะว่าตัวสายสะพายตัวนี้มันค่อนข้างหนาถ้าผมหนีบกับเสื้อเนี่ยมันก็จะห้อยแบบนี้เนี่ยนะฮะเจ้าตัว MagClip ตัวนี้นะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายดีสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือตัวเขาเองเนี่ยเวลาใส่เข้าไปที่ตัวกริปมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงวัสดุของเขาจะเป็นเหล็กอบดำมาก็เป็นดำด้านๆนะฮะก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆได้นะครับผมก็ต้องระวังกันนิดนึงแล้วก็ในส่วนของวัสดุแล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามีแค่ตัวกริปแล้วก็ตัวแม่เหล็กแค่นั้นเองก็ราคาอยู่มันเกือบหกร้อยกว่าบาทเลยก็ถ้าใครชอบนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันได้เพราะว่าแม่เหล็กของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูดแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แน่นอยู่นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นใช้งานที่มันค่อนข้างจะสะดวกตัว MagClip ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีคือมันสามารถที่จะเอาไปติดได้หลากหลายด้วยความที่มันเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะมันก็สามารถที่จะไปดูดติดกับอะไรก็ได้อย่างเช่นเราอาจจะมีคนอยู่เยอะมากอาจจะอยู่สัก สามสี่ คนอยู่เป็นกลุ่มนี้ใช่ไหมเราอาจจะใช้ไมโหลดตัวนี้ฮะติดเจ้าตัว magnet ลงไปแล้วก็เอาไปติดไว้ด้านบนเราอาจจะมีก้านตัวขาตั้งอะไรสักอย่างก็ได้เราก็สามารถที่จะเอาตัวไมค์ตัวนี้ไปดูดได้ถ้าแบบมันฉุกเฉินจริงๆการที่มีตัวนี้เผื่อไว้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะติดในมุมที่มันเป็นเหล็กเจ้าตัวไมค์ตัวนี้มันสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางอยู่แล้วนะถ้าใครที่ชอบเจ้าตัว accessory ของ RODE ตัวนี้นะครับผมก็ลองไปหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ Shopee Lazada ก็ลองไปหาดูกันสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ